สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาภรณ์ เลื่อมใส ตำนานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้ว ก่อนจะมาเล่าเรื่อง เรามารู้จักตำนานสระแก้วก่อนนะคะ ตำนานสระแก้วเป็นนิทานพื้นบ้านภาคตะวันออก ที่เป็นตำนานเกี่ยวกับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสระแก้วเป็นชื่อหมู่บ้านที่อยู่ในตำบลเขาพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี มีประวัติเล่าขานกันมานาน และน้ำณที่แห่งนี้ถูกนำไปใช้ในพิธีสำคัญด้วยเช่นกันค่ะ ในตำนานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรื่องมีอยู่ว่า ณ ที่นี้มีภูเขาเตี้ยๆลูกหนึ่ง บนยอดเขามีสระน้ำลักษณะเป็นน้ำขาวใสสะอาด เย็นชื่นใจ และมีตายายสองคนผัวเมียคู่หนึ่ง ปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่บนตีนเขา เป็นคนยากจนเข็ญใจ อาศัยเก็บผักเก็บฟืนขาย หรือแลกเปลี่ยนข้าวปลาอาหารจากชาวบ้าน บางครั้งก็ล่าสัตว์เล็กๆ มากินเป็นอาหาร และตายายสองคนนี้เป็นโรคเรื้อน ตามร่างกายเป็นแผลผุพองที่ไม่รู้จักหาย มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลา โรคนี้ในสมัยโบราณถ้าใครเป็นแล้วรักษาไม่หาย เพราะการแพทย์ไม่เจริญ ถ้าเป็นนานอาการเข้าขั้นรุนแรงอาจจะทำให้ตาบอด มือกุดเท้ากุดได้ อยู่มาวันหนึ่ง ตาล่ากระต่ายติดตามรอยเลือดไปจนถึงยอดเขาพบว่ากระต่ายกระโดดลงไปในสระน้ำดังกล่าวนั้น เมื่อกระต่ายขึ้นจากสระบาดแผลก็หาย และสามารถวิ่งหนีไปได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับไม่เคยถูกยิงบาดเจ็บมาก่อน ตาเห็น ก็แปลกจึงลงไปแช่ในสระ เมื่อขึ้นมาจากสระความอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น คือแผลพุพองต่างๆก็หายไปสิ้น น้ำเหลืองที่เคยไหลเยิ้มก็แห้งสนิท จึงมาบอกยายด้วยความดีใจ และเมื่อพายายไปอาบน้ำในสระ แผลพุพองของยาย ก็หายเช่นเดียวกัน ในไม่ช้าข่าวนี้ก็กระจายไปอย่างรวดเร็วราวกับพายุ รู้ถึงหูเจ้าบ้านผ่านเมือง ก็พากันมาดูและพิสูจน์เห็นประจักษ์แจ้ง แล้วเจ้าเมืองก็ รายงานไปยังส่วนกลางคือเมืองหลวง ให้ทราบว่าได้พบ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกแห่งแล้ว ภายหลัง เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าใจว่าเป็นพราหมณ์ประจำราชสำนักกำหนดให้น้ำสระแก้วแห่งนี้ไปรวมกับน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งอื่นๆทั่วราชอาณาจักรสำหรับทำเป็น น้ำเทพมนต์ให้ใช้ในพิธีมุรธาภิเษกหรือพิธีอื่นๆที่เกี่ยวกับน้ำเช่น น้ำที่เป็นพิธีน้ำพิพัฒน์สัตยาเป็นต้น กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ยังมีมาจนถึงทุกวันนี้ น้ำในสระไม่แห้งและมีชื่อว่าสระแก้ว บางคนก็กล่าวว่า เพราะน้ำใสประดุจดังแก้ว แต่บางท่านก็ว่าในสระ เคยมีแก้วรัตนชาติอยู่ในสระนี้ และในปัจจุบันได้สูญหายไปแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้ดังคำกลอนที่ว่า หากจะกล่าวถึงตำนานวัดสระแก้ว คงไม่แคล้วภูเขาเตี้ยสระน้ำใส ที่มีฤทธิ์รักษาแผลหายเร็วไว แค่กระโดดลงไปหายทันที ตามตำนานเล่าขานถึงตายาย ที่เป็นแผลไม่หายคล้ายดังฝี วันหนึ่งตาเห็นกระต่ายบาดแผลมี จึงทำทีเดินตามรอยเลือดไป ตามกระต่ายไปถึงที่ยอดเขา กระต่ายเอาตัวกระโดดลงน้ำใส พอขึ้นมาแผลที่มีก็หายไป ตาก็เห็น รีบเร็วไวลงไปดู ปรากฏว่าแผลที่มีนั้นหายวับ จึงรีบกลับไปบอกยายฟังกับหู เมื่อยายทำแผลก็หายให้ตาดู เขาจึงรู้กระจายทั่วกันไป รู้ไปถึงพระเจ้าแห่งแผ่นดิน ทรงได้ยินจึงสั่งให้สระน้ำใส เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพระราชพิธีของไทยแต่นั้นมา ด้วยความที่น้ำนั้นใสเหมือนแก้ว บ้างว่ามีเพชรแววในน้ำหนา เป็นตำนานกล่าวขานนามนมมา จึงเรียกสระนี้ว่าสระแก้วเอย จบตำนานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้ว เป็นคติชนประเภท Verbal Folklore นะคะ ที่มาขอขอบคุณเว็บไซต์ นิทาน story.com ค่ะ ขอบคุณค่ะ